บอให้ลุงจุดเออเขียนออกมา
นี่นี่ไงบอส มันร้อน
พอพอพอไฟแช็กจะระเบิดใส่มือลูก
เอา มันร้อน เอาจุด
เอาเอาจุดพอพอ
บออันนี้ก็ได้จุด
เออจุด
จุดจากตรงนั้น
นี้ก็ได้เอา
เออนะเออสั่งมันสั่งมันเฮ็ด
เออวางไฟแช็กทีนี้
เ
ไม่อยู่อ่ะ
เออมันร้อน
ออ
เอาไม่มึงคือว่ามีอันคุณกำลังคิดอะไรอยู่ไม่ยังไง
โอ้
นี่ไงไลท์อ่ะ
ถ่ายทอดสดเลยเนี่ย
อาจารย์เบิดเวลาแล้วอาจารย์
นี่ไง
แม่งเอ้ยเนาะ
ไม่ได้ถ่ายหรอกเราถ่ายวิดีโอเฉย
โอ้ยกองน้ำแผงคุณ
เอามันคือเปลี่ยนอันนี้ไว้กล้องอะนะ
อันนี้
เฮียเต้งเฮียแตนแล้วเจะก้องมันเกิดนะบึ้ง
เอาเริ่มเลย
อ่าพี่บอสครับวันนี้วันเกิดพี่บอส
สตาร์ท
มอง
พี่บอส
วันนี้วันเกิดพี่บอัสนะคะ
กล้องหน่อยคร บ พี่บอสดอกมองกล้องหน่อยเร็ว
มองเพราะอะไร
พี่บอสจะทำงานที่ลูกเนี่ยพ่อทำให้ดู
อ่าพี่บอสพี่บอส
เนี่ยทำนี้ลูกเนี่ยทำนี้เอียง
เออบอกมันมองกล้องเนี่ย
เดี๋ยวเอาไลท์ให้ก็ได้
เอียงนี้เนี่ยเออเนี่ยเอียงนี้ลูกเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดไฟ
เนี่ยเนี่ย
นี่แม่งบักบอส
ไล่กัน
อันนี้บักบอส
โอ้ยอย่าท้ายมันเอ็ดเป็ด
อันนั้นพ่อบักบอส
มันเอ็ดเป็ด
มันสำคัญดิ
อันนี้เจ๊ไล
ยายบักบอส
ไม่ใหญ่บอสไม่ใหญ่แกเท่าดิ
อันนี้ยายบอกว่า
สุขสันต์วันเกิดนายเต้ชินปาคำวัง
โอ ยนายเตชินแล้วหล่อจัง
ครับ
โอ
เดี๋ยว
มอ้งกล้องด้วยลูกมองกล้องด้วย
ถูกต้อง
มองกล้องหน่อย
มองกล้องหน่อยสิ
เอ้
โอ้ย
เอ
ย
ไม่ต้องทำหน้านั้นยิ้มดีๆ
อ
ไม่เอาไม่ทำเมินอ่ะเออ
ยิ้มรอๆไม่ต้องเอ
อย่าง
อื
ออย่าทำท่า
นั้นก็ได้ลูก
ม
เอา
เออเลย
อ่าอ่า
เอายัง
เดี๋ยว Happy birth
ไม่อยู่ล่ะ
อ่าหนึ่งสองสาม
แม่อยู่เข้าน้ำ
Happy birthday to you
Happy birthday to you
เป่ากับพ่อจอย
Happy
Happy
นะ เกิดไล่กัน
birthday to you Happy
birthday to you
Happy birthday Happy birthday
birthday Happy birthday
Happy
Happy birthday to
Happy birthday to you
เอาเป่ากับพ่อจอยเลยไล่
เอาเปล่า
เอา
อธิษฐานเลยลูก
กันเลยนะไอ้เป่า
เป่าเลย
โอ
โอเค
เออ
้